ทุกคนครับ ผมจะมีเรื่องมาแจ้งก็คือผมจะสุ่มวงล้อก่อนที่จะทำผมจะสุ่มผมจะสุ่มวงล้อตอนที่ผม ตอนที่ผม อัดคลิปเพราะว่า ทุกคนรู้เพราะว่าผมไม่รู้ว่าผมจะทำอะไรเพราะว่ามันมีหลายอย่างที่ผมได้ทำ มีสามอย่างเองนะครับไม่ใช่มีหลายมากเท่าไหร่ ดูนะครับ สีแดงก็คือ ระบายสี สีเหลืองก็คือ เล่นเกม สีเขียวก็คือชีวิตของผมก็คือผมจะอัดวิดีโอที่ผม ที่ผมอยู่นะ แต่ผมจะไม่พยายาม ผมก็ อันนี้อยู่นะครับ วันนี้แหละ ที่ผม จะได้ รู้สิ่งต่างๆจากวงล้อ เพราะแกจะเป็นคนทำคลิป ให้ฉันตลอดไป นี่นะครับ ผมมาครบเลย มีทั้ง Roblox ระบายสี แล้วก็วิดีโอประจำตัว มีหลายอย่างเลยแต่ที่สำคัญมากที่สุดก็คือ เกมนี่แหละ <laughs> เพราะว่า ผมอ่ะจะมีแต่เกม Roblox เพราะว่าผมไม่ค่อยเล่นอะไรสักงั้น หรือแคะขี้หู นี่นะครับผมจะเล่นแคะขี้หูให้ดูก่อนนะ นะ ผมระบายสีเยอะๆเพราะว่าผมจะไปโพสในชุมชนอีกสามเดือนหรือว่าสองเดือน ผ่านมาน่ะ เพราะว่าช่วงเนี้ย ผมไม่ค่อย ผมไม่ค่อยรู้นะว่าจะทำยังไง ก็เลยให้วงล้อทำให้ นี่ครับ ผมจะเล่นแค่ด่านเดียวนั่นก็คือแคะขี้หูเพราะว่ามันหวาดเสียวมาก ผมเบื่อ Roblox แล้วผมก็ ดูได้เลยนะครับรับชม รับชมนะ โอ้โห ผมเล่นนานเกินจนมันหวาดเสียวไปหมดเลย
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ตอนนี้แหละ ผมเพิ่งจะกลับบ้าน แต่นี่แหละได้เวลาเล่นให้ดูฮะ ผมรู้สึกหวาดเสียวมากเลย ใครมาเล่นอันนี้มา โอ้โห แบบนี้ไปหาหมอหมูแปะไป อุ้ยลืมไปว่าอันนี้ฉันเป็นหมอหมูแปะนี่นะ เจ็ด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  เฮ้ย นี่เลยที่ทำ นี่หน่อยนะว่า นี่หน่อยที่มีบางคนมาทำงานให้แทน เพราะว่าฉันจะไม่โดนบาดเสียวแบบนี้ นี่ล่ะ โอเค โอเคนะ เสียไปกี้นี้ผมแค่แล้วก็สาดน้ำมาหน่อยนึง นะ นี่สะอาดแล้ว โอ้โหโคตรหวาดเสียว ใครมาเอาเพชรไว้เนี่ย หมอไม่เอาดีหรอ ไม่หมอไม่เอาเพชรอะ โคตร หมอโคตรโง่เลย ทุกคน หมอโคตรโง่เลยทำไมไม่เอาเพชรไปขาย
ร้อนเลยวิ่งตากแดดทั้งวัน เออมันร้อนนะลูก
ครับ
มันร้อน
ช่วงนี้ไม่มีอะไรทำผมก็เลยเดินเล่นครับ
โอ้ยเดินตากแดดเดินตามร่ม
อยู่ ตอนผมคุยกับอันนี้บ๊ายบายนะ ขอให้ทุกคน มีความสุขนะครับ ผมว่าขี้เหร่